เตือน สามสิบสาม จังหวัดนะครับรับมือกับพายุฤดูร้อน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชมาเล่าให้ฟังนะครับคือว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเตือนฉบับที่แปดแล้วนะครับพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกระทบถึง สามสิบสาม จังหวัดเลยนะครับก็ต้องให้ระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง หลีกเลี่ยงนะครับการอยู่ในที่โล่งแจ้งหน่อยละกันนะครับทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยที่ว่ามีการประกาศฉบับที่แปดมานะครับเพื่อนๆครับอย่างวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเนี่ยจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนก็แผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วก็ส่งผลทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับ ในขณะที่ประเทศไทยก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่เลยนะฮะคือลักษณะเช่นนี้ครับทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนั่นเองนะครับโดยที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยก็ต้องขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงนะครับการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงครับสำหรับเกษตรกรครับควรเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวไว้ด้วยครับโดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับภาคกลางก็จะมีลพบุรีสระบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับจังหวัดที่ต้องระวังเลยนะฮะคือจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางนะครับจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนั่นเองนะฮะนี่ก็พยายามไล่เลียงนะจังหวัดต่างๆที่บางทีเพื่อนๆถามมาว่ามีจังหวัดไหนโดนบ้างนะครับ